สิบเปอร์เซ็นต์ คือ จี หนึ่ง ชั้นลึกลงมา จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า เราจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดอ่ะ Fast Start ก็คือ Silver นะครับ น้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ชื่อคิดใช่ไหมครับอ่ะยกตัวอย่างน้องน้องคิดยกมือหน่อยครับ สมมติว่าน้องคิดเนี่ยเป็น Silver นะ ตอนน้องมโนไปก่อนน้องเป็น Silver น้องคิดมาแนะนำพี่ พี่ปิด Diamond เลยแต่ว่าน้องคิดเป็นแค่ Silver น้องคิดจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อกี้ผมปิด Diamond นะผมปิดเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี สองหมื่นหกพัน นะ คิดตามไม่ทันนะ ผมปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี สองหมื่นหกพัน เวลาน้องคิดได้เงินจากผมเนี่ยคำนวณจากเงินหรือคำนวณจากคะแนนครับ คะแนนถูกต้องครับ เพราะเราเป็นบริษัทที่เราเคลมแล้วว่าคะแนนเราเยอะที่สุดนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี น้องคิดจะได้จากผมไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าน้องคิดเป็น Diamond ครับ น้องคิดจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากคุณสุไลมาน ผมเข้ามาเป็นครับ ผมเป็น Diamond คุณก็เป็น Diamond คุณจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามพัน บาทครับ สรุปนะครับ ทุกครั้งถ้าน้องคิดเป็นแค่ Silver น้องคิดเป็นแค่ Silver นะครับ จะได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย อีก หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่าตามหลักคือ Diamond ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือได้ สามพัน อีก หนึ่งพันสองร้อย เงินหายไปไหนครับ เงินหายไปหา upline คนข้างบนครับ น้องคิดมาเจอพี่ แทนที่จะได้ สามพัน ก็กลับได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย อีก หนึ่งพันสองร้อย บาท เงิน หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ จะ roll up ไปจ่ายคนข้างบน เงินทุกบาทที่น้องคิดปิด Diamond ถ้าน้องเป็น Silver นะครับ จะได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย อีก หนึ่งพันสองร้อย คือส่งขึ้นข้างบนครับ ก็คือวิ่งไปหาคนที่เป็น Diamond คนข้างบนครับ ตามตรรกะแปลว่าการเป็น Silver แปลว่าการส่งส่วยครับ เข้าใจใช่ไหมครับ ทำหน้าย้อนยุคนี้มันส่งส่วย แต่ที่หนักไปกว่านั้นครับ ส่งส่วยไม่พอครับ น้องคิดมาเจอผมแค่คนเดียวครับ น้องคิดจะได้จากผมแค่คนเดียวครับ ถ้าใต้ล่างเนี่ย คุณสุไลมานแตกลงไปเนี่ย สิบ ยี่สิบ ร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย เป็นพัน น้องคิดจะไม่ได้แม้แต่ ยี่สิบห้า สตางค์แดงเดียว แสดงว่าคุณทำธุรกิจผิดวัตถุประสงค์ แต่สิ่งที่สะเทือนมากกว่านั้นครับ ก็คือครับ ถ้าน้องก็เป็น Diamond ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาตรงๆนะ พูดให้เห็นภาพเลย การที่น้องมาเจอผมเนี่ย ได้จากผมเนี่ย แค่ สามพัน บาท ไม่ได้ทำให้น้องเขารวยขึ้นนะครับ แล้ว สามพัน บาท เอาตรงๆครับ อย่างผม ผมก็ไม่เข้ามาทำถ้าได้แค่ สามพัน เพราะแลดูไม่สมพระเกียรติกับชีวิต แต่สิ่งที่หนักไปกว่านั้นครับ บริษัท Ultima อะไรครับ เป็นบริษัทที่แปลกมากครับ ก็คืออะไรครับ บริษัทจะจ่ายข้างล่างครับ ก็คือ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณนึกภาพนะ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จ่ายทั้งหมดคือ ห้า จี ไม่ใช่ ห้า ชั้น เพราะ ห้า ชั้นก็ไม่รวย ห้า จี แปลว่า ห้า สายเลือด ลูกหลานเหลนโหลนลือ การที่น้องเข้ามาสปอนเซอร์ผม ผมคือ จี หนึ่ง แล้วผมไปชวนลูกผม จี หนึ่ง อีก สองร้อย จี หนึ่ง ผมสอง จี หนึ่ง สองร้อย ก็คือเป็น จี หนึ่ง ผมใช่ไหมครับ แต่คือ จี สอง น้องเขาทั้งหมด แล้วคุณต้องมโนภาพตามว่า จี หนึ่ง เนี่ย จี หนึ่ง เนี่ย คนผมคนเดียว แต่ จี สอง ของเขาเนี่ย เกือบ สองร้อย ลูกหลานเหลนโหลนลือ ลือของเขาก็ต้องเป็นประมาณพันกว่าคน เพราะฉะนั้นคือการที่เขาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผม สามพัน ไม่ใช่ประเด็น แต่ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง อ่ะมันคือประเด็นครับ ผมจะพูดให้เห็นภาพครับ อ่ะดูตามนะครับ มาดูเฟสแรกก่อนนะครับ ไม่ต้องไปข้ามไปข้ออื่นครับ จากคุณสุริมานแค่คนเดียวครับหนึ่งแตกสองเพราะโครงสร้างเป็น binary สองแตกเท่าไหร่ครับ สี่ สี่แตกแปด สิบหก สาม สอง ในทางตรรกะสมมติว่าคนนี้ไม่ work คนนี้ไม่ work คนนี้ไม่ work และไอ้ข้างล่าง work มันดันขึ้นมาจ่าย เพราะมันคือ roll up คือแผนที่นี่คือทุกกระบวนท่าคือจุดไหนที่ work จุดไหนเป็น member จุดไหนเป็นวิญญาณ มันเอาข้างล่างที่มีชีพจรขึ้นมาจ่ายหมด นี่พูดจะออกวิญญาณเลยนะนี่โอ้อาการหนักนะ แต่สุดท้ายคือสามร้อยคน คุณนึกภาพว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ สองพัน ไง ก็ตรงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน ต่อคนต่อวันต่อจุด แล้วถ้า สามร้อย จุดนะครับ สามร้อย จุดคูณ สองพัน ก็วันละ หกแสน วันละ หกแสน เดือนก็ สิบแปด ล้าน เครียดไปอีก สรุปอะไรจ่ายเยอะสุดครับ matching ครับ น้องคิดมาสปอนเซอร์พี่คือคนแรกเนาะ พี่มีรายได้จาก balance วันละ สี่หมื่น ผมเป็น จี หนึ่ง เขาเนาะเขาก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน สี่พัน ผมได้ สี่หมื่น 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 เขาก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่พัน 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 แสดงว่าถ้าผมได้สูงสุดคือล้านสอง เขาก็ได้แสนสองเพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไง จะได้เป็นซุปเปอร์แมน ทุกวันนี้จะทำแบบนี้จริงๆนะ เวลาไปถามพนักงานเวลาจะซื้อบิกินี่ถามว่าน้องมีกางเกงในตัวละ ห้าพัน ให้พี่ใส่ไหม อีกพนักงานก็งงเลยมาแบบไหนเนี่ย เข้าข่ายเลยนะ คือเงินเยอะเกิน เข้าใจไหมครับ ข้อแรกเคลียร์ไหมครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังมวลชน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลดูเหมือนจะเยอะกว่า แต่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังมวลชนมีอิทธิพลต่อความสำเร็จ